สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็จะมาแจ้งอะไรบางอย่างนิดนึงนะคะ ถ้าเสียงดังก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ระหว่างที่แจ้งนี่ก็จะแจ้งไปบีบไปนะ เพราะว่าจะได้แบบว่าสนใจกันหน่อยนะคะ ก็คือจะบอกว่า ไอ ดี ไลน์ เก่าที่เป็น ไอ ดี ไลน์ Y A M U N A A A อันนั้นไม่ใช้ไม่ต้องทักไม่ต้องส่งเกมไม่ต้องอะไรทั้งนั้นนะคะ เพราะว่ามันอาจจะแบบว่าโดนไวรัสไป ก็ไม่แน่ใจหรืออะไรสักอย่างนะ ก็ไม่แน่อย่าทักไปเลยมัน หรือว่ายิ่งส่งอะไรมาอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะแบบว่าเครื่องคุณอาจจะเป็นอะไรไปก็ขออภัย เพราะเราก็ไม่รู้นะ อย่าส่งมานะคะ บอกก่อน ถ้าส่งเกมมาก็คงจะเป็นยังไงก็ไม่รู้นะคะ ก็อย่าส่งเกมด้วย อย่าส่งอะไรด้วย ไลน์มันอาจจะโดน คือไลน์เราเป็นอะไรไม่รู้นะคะ เป็นหมดเลย คืออย่าส่งอะไรมาทั้งนั้น เกมก็ห้ามส่ง หรืออะไรก็ห้ามส่ง ไม่อยากให้เครื่องคุณมีปัญหานะคะ แต่ก็มี ไอ ดี ไลน์ ใหม่มาแล้วนะคะ ไอ ดี ไลน์ อันนั้นก็คือ komonwan สองห้าหนึ่งเก้า จะทิ้ง ไอ ดี ไลน์ ไว้ให้ใต้คลิปนะคะ หรือจะสะกดให้ฟังตรงนี้เลยก็ได้นะคะ ก็ ไอ ดี ไลน์ นะ K O M O N W A N สองห้าหนึ่งเก้า ฟังอีกรอบนะคะ K O M O N W A N สองห้าหนึ่งเก้า ค่ะ หรือถ้าฟังไม่ชัดเนี่ย ให้ดูให้กดดูที่ใต้คลิป แล้วถ้าจะสอบถามให้สอบถามไลน์นั้นนะคะ ไลน์นี้ไม่ตอบทั้งนั้นนะ ยามูนาไม่ตอบนะคะ Y M U N A ไม่ตอบนะ อย่าลืมมาแอดถามสกุชชี่กันแล้วนะคะ ก็วันนี้จะมาบีบให้ดูแค่นี้แหละนะ อย่าลืมทักไปสอบถามกันนะ ไอ ดี ไลน์ ไม่ใช่ใช้ไม่ได้นะคะ ให้ทักไปอีกไลน์หนึ่งจะได้ตอบแล้วก็ตอบไวกว่าด้วย ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย